คุณจะได้ข้อคิดไอเดียนะคะ แล้วก็guideline นะคะในวันนี้เนาะก็ขอให้คุณ happy นะคะอย่า คือชีวิตมันแบบเป็นแบบนี้แหละ ชีวิตลิ้นพันกัน บางครั้งเราก็เหนื่อยจนเราไม่อยากทำอะไร เหนื่อยนี่ไม่ได้หมายถึงเหนื่อยกาย เหนื่อยใจนะคะ เหนื่อยจนไม่อยากพูด ไม่อยากคุย ไม่อยากพบ ไม่อยากเจอ ไม่อยากไป ไม่อยากทำอะไร มันเป็น energy ที่ทำให้คุณอืดอืดอืดแล้วมันก็คนอื่นมองว่ากูเอ้ยเรา slow down ลงนะคะ แต่จริงๆแล้วบางทีไม่มีใครรู้ว่าคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ เรารู้ตัวเราว่าเราเป็นเช่นไรก็ทำมันไป แก้ปัญหามันไปนะคะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อีกไม่กี่ปีเราก็ตายจากกันละนะคะ มันไม่ได้มีผลอะไร คุณไม่ได้ คือเราไม่ใช่บุคคลสำคัญของโลกนะ ที่ใครจะต้องมาจารึกเราไว้ เพราะฉะนั้นก็ทำชีวิตให้แบบมีความสุขที่สุดนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณอาจจะเจอปัญหา คุณต้องหาวิธีที่มาบำบัดหรือเยียวยาตัวคุณให้ได้นะคะ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าโค้ชเข้าใจความรู้สึกของคุณเป็นอย่างดี เอาบอกแค่นี้แล้วกันนะคะ เพื่อทุกคนจะได้มีอารมณ์ที่แบบ feel good feel good and have funny นะคะ every day. Bye, see you next clip ค่ะ